สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่น้ำตกบ่อทรายแล้วนะครับ นู่นละพี่สกาย ลงไปน้ำแล้ว โหน้ำไหลแรงมากเลย ท่าทางจะเย็นมากครับคนเยอะมากเลยครับวันนี้เป็นวันหยุด ก็อากาศร้อนครับ มาเล่นน้ำคลายร้อนกันนะฮะ น้ำตกบ่อทราย อำเภอท่าตะเกียบนะครับ อยู่ท้ายเขื่อน ศรียัดนะครับ นะพี่สกาย เอ้า ระวังปลิวไปนะน้ำแรงนะน้ำแรงหรือเปล่า ระวังปลิวนะลูก เอ้าหนาวไหมหนาวไหม หนาวหรือเปล่า นะฝั่งนู้นคนเยอะมากเลย อย่าโดนแผลพ่อเนี่ยเห็นไหมเนี่ยแผลพ่อเนี่ย เอานอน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 ลงเร็ว นอนลงนอนลงนอนลง เป็นน้ำปล่อยมาจากเขื่อนนะครับ นะฮะ อะไร เอา อย่าลงไปลึกอย่าลงไปลึก ฮะ พี่หนาวเหรอ นี่นะครับ บรรยากาศที่น้ำตกบ่อทราย โอ้โหเอารถลงไปข้างล่างได้ด้วยนั่นนะ ทางโน้นเปิดเพลงกันสนุกเลยครับ คนมาหาที่นั่งแทบไม่ได้เลยเนี่ย เยอะขนาดนี้ฮะ ดูครับ เต็มทั้งสองฝั่งเลย บรรยากาศก็ปล่อยเล่นน้ำอยู่นู่นนะ ครับ เยอะมากเลย น้ำน่าจะเย็นดีนะฮะ นี่มีชลบหมู่บ้านด้วยนะครับ โอ้มีเครื่องเสียงมาด้วยเลยนะเครื่องเสียง กลางแจ้งติดรถมาเลยนะท้ายรถมาเลย ตรงนี้ก็จะเป็นเกาะนะฮะเดินลงไปเกาะได้ ไปเดี๋ยวเราไปหาพี่สกายกันก่อนครับ เอ้ามาหาพี่สกายแล้ว เป็นไงน้ำเย็นไหมสกาย <laughs> น้ำเย็นคลายร้อนได้ดี เดี๋ยวพ่อเท้าแช่น้ำนะฮะ อย่าไปตรงที่มันไหลแรงนะลูก พี่กันมาจากชลบุรีครับไม่มีที่นั่งได้กลับเลยไม่ลงเล่นเลยครับ กันพี่แก้มแล้วก็ป้าแป๋ว ลุงโกนะ ดูสกายเล่นน้ำไปก่อนวันนี้ อย่ากินนะลูก ดำน้ำดูสิ ดำน้ำเป็นไหม เอาหัวดำลงไปในน้ำเลยอ่ะ ฮะเป็นอะไรลูก ไปย้ายจุดเล่นก่อน จุดนี้ไม่ชอบครับ ไป เดินไป คนเต็มเลยครับ หาซุ้มว่างไม่เจอเลย ไป ไหนอยากไปตรงไหน มันแดดดูเล่นอยู่ตรงนั้นล่มดีแล้วนั่น ไป โอ้ยพี่สกายลงไปอีกแล้ว ฝั่งนี้มีเสียงเพลงนะครับฝั่งนี้ อ๊บอ๊บอ๊บ โอ้ มีแค่แช่น้ำด้วย เอาเนาะ มันมีสะพานเดินข้ามมาเกาะตรงนี้ฮะ เต็มทุกพื้นที่ ในวันนี้นะครับ พี่สกายไปนู่นแล้ว บ๊ายบาย เล่นดีๆนะ โอ้นี่นะ บรรยากาศตอนบ่าย 3 โมงแล้วนะครับ ขอที่น้ำตกบ่อทรายนะครับ ตำบลคลองตะเกาอำเภอท่าตะเกียบ จังหวัดฉะเชิงเทรา คลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ